ดุลในดุล
สิ่งที่ค้างคาใจผมมีอยู่เรื่องหนึ่ง กรณีที่ศาลฎีกาเคยมีการตัดสินเมื่อปี สองพันห้าร้อย ผมจำไม่ได้ว่าปีปีอะไรแต่ว่าหมายความว่า ได้เอาคำสั่งประกาศของคณะปฏิวัติหรือคณะรัฐประหารสมัยนั้น เอามาเป็นกฎหมายในการตัดสินทั้งๆที่บ้านเมืองได้กลับเข้ามาสู่การเลือกตั้งแล้วมีสภาแล้ว แต่ว่าศาลฎีกาเองก็ยังบอกว่า กฎคำสั่งประกาศของคณะปฏิวัตินั้น ยังถือว่าเป็นกฎหมายอยู่ ผมผมรู้สึกอึดอัดใจและผมก็มาถามต่อไปว่าเอ๊ะทำไมศาลจะต้องมาตัดสินว่าอะไรเป็นกฎหมายอะไรไม่เป็นกฎหมาย ความจริงกฎหมายที่เรียกว่า กฎหมายเนี่ยมันน่าจะเป็นการตัดสินโดยสภาที่เรียกว่ารัฐสภาหรืออำนาจนิติบัญญัติ คือผู้บอกว่าอะไรควรจะเป็นกฎหมายอะไรไม่ควร แต่ว่าสภาก็ไม่ได้ทำหน้าที่แทนประชาชนนะไม่เคยไปยกเลิกกฎหมายเผด็จการ
อ่าครับ
ไม่เคยไปยกเลิกไม่เคยไปบอกว่ากฎนั้นผิดกฎนั้นถูกไม่ได้ไม่มีการพูดถึงกันเรื่องนี้
ต้อง
เวลาจะมีการพูดถึงกันบอกว่าเออเก็บไว้ก่อนมันเป็นประโยชน์ผมก็เลยบอกว่าเอนี่มันมีอำนาจที่ไม่ชอบธรรมมากำกับอยู่เบื้องหลัง ผมจึงผิดหวังนี่ผมเคยเป็นสมาชิกรัฐสภาอยู่ผมว่าทำไมเราไม่แก้ บังเอิญผมเป็นเพียงสวคำว่าเพียงสวก็คือว่าไม่มีหน้าที่ในการไปเสนอกฎหมายให้แก้นั่นแก้นี่พูดไม่ได้เป็นเพียงกลั่นกรองกฎหมายเท่านั้น ผมจึงคิดว่าวันนี้เนี่ย ศาลไทยเอาตัวไม่รอด ถามว่า ท่านจะกลับสู่ที่ตั้ง เดิมได้อย่างไร ที่ตั้งเดิมของความยุติธรรมเทียบกับของปากีสถานที่เราเคยพูดถึง
ก็ก็ก็เรียนด้วยความเคารพนะครับคือการที่ระบอบเนี่ยมันผิดมันก็ไปทำลายหลักการของศาลที่ถือหลักนิติธรรมอยู่หรือ rule of law เนี่ยซึ่งเป็นหลักของศาลเนี่ยมันก็ทำลายจน ตรงข้ามกับประชาชนโดดเดี่ยวจากประชาชนประชาชนไม่เชื่อถือตาช่างเอียงอย่างที่ว่าอันนี้ถ้าจะกลับไปอย่างที่เรียนเบื้องต้นแล้ว ต้องกลับไปสู่ระบอบที่ถูกต้องก่อนคือเป็นประชาธิปไตยก่อน ความเด่นชัดหรือความ พิเศษของศาลเนี่ยที่พิทักษ์ความเป็นธรรมเนี่ยก็จะกลับมา แต่ ขณะนี้เนี่ยที่ท่านดอกเตอร์ว่าเมื่อสักครู่ว่าศาลฎีกาไปรับรอง อำนาจประกาศของคณะปฏิวัติหรือผู้ยึดอำนาจเนี่ย ต้องเรียนอย่างนี้นะครับในนี่เรียนโดยหลักวิชา คือผู้ถืออำนาจแทนปวงชนเนี่ย นะครับไปยึดอำนาจเข้ามาเนี่ยนะถือว่าเป็นผู้ถืออำนาจแทนประชาชนถือว่าเกิดระบอบ ประชาธิปไตย ระบอบมันเป็นนะครับ ระบอบมันเป็น แต่เพียงแต่ว่าระบอบนี้ถ้าเอาไปเนี่ยต้องไปสร้างประชาธิปไตยการปกครองแบบประชาธิปไตยไม่ใช่ไปสร้างการปกครองแบบรัฐธรรมนูญ เพียงแต่ว่าพอผู้ถืออำนาจเนี่ยทหารนะครับพอยึดเสร็จเนี่ยทำประชาธิปไตยไม่เป็นไปเปิดให้มีการเลือกตั้งก็กลายเป็นสู่กับเป็นระบบเผด็จการรัฐสภาเหมือนเดิม อ่า แต่ข้อกฎหมายหรือคำสั่งหรือระเบียบที่สั่งเนี่ยนั่นคือสั่งภายใต้ ระบอบประชาธิปไตยเพราะตัวเองเป็นคนถืออำนาจแต่เพียงแต่ว่ากฎหมายบางอย่างเนี่ย มันไม่ได้ประโยชน์หรือเสียประโยชน์หรือพูดง่ายๆว่าทำลายประโยชน์ประชาชนเนี่ยอันนี้คนที่เป็นรัฐบาลหรือผู้ปกครองต่อมาเนี่ยต้องต้องตรวจสอบและยกเลิกสิครับ เพราะบางอย่างมันก็มีประโยชน์บางอย่างมันก็ไร้ประโยชน์แต่นี่เหมาไปหมดเลยคือไม่ยอมไปแก้ไขอะไรที่เสียประโยชน์เนี่ยไม่ยอมไปยกเลิก คำสั่งนี้เป็นคำสั่งของ รัฐาธิปัตย์นะครับ ทำได้ นะครับไอ้นี่ที่ว่ากันเนี่ยไม่ไม่ถูกหลักการนะครับแต่เพียงแต่ว่า ผู้ยึดเนี่ยไปทำเผด็จการเสียไปทำการปกครองเป็นเผด็จการรัฐสภาไปเลือกตั้งเสียไปร่างรัฐธรรมนูญเสีย นะครับเพราะงั้นถ้าถ้าท่านดรนะครับที่ท่านดรพยายามอยู่ทุกวันนะครับว่าจะสร้างประชาธิปไตยเนี่ยจริงๆก็คือ พอเราถืออำนาจเนี่ยก็ถืออำนาจแทนประชาชนคือระบอบประชาธิปไตย เราก็ใช้กฎบัตรกฎหมายเนี่ยไปทำลาย กฎระเบียบของฝ่ายเผด็จการเสียทั้งสิ้นทำลายคนที่ตรงข้ามประชาธิปไตยเสียทั้งสิ้น เพื่อเรียกว่าศัตรูของประชาชนศัตรูประชาธิปไตยเนี่ยต้องทำลายให้หมดเรียกว่าเผด็จการน่ะพอทำลายหมดแล้วเนี่ยเราจึงเอาระบอบเนี่ยไปสถาปนาการปกครองแบบประชาธิปไตย ของเราเนี่ยหลักการเนี่ยถูก เพื่อยึดแล้วเนี่ยสั่งได้แต่เพียงแต่พอสั่งแล้วแต่ไม่สั่งให้กับประชาชนไง ไปสั่งให้บางกลุ่มบางคณะเราเองครับ
ผมพอเข้าใจว่าในช่วงที่มีการยึดอำนาจมาท่านสมพรใช้คำว่ารัฐาธิปัตย์ เอาละ ในช่วงนั้น จอมพลสฤษดิ์ จอมพลถนอมประภาส หรือแม้แต่พลเอกสนธิอาจจะบริหารจัดการยังไง ถ้าทำในนามของความถูกต้องดีงามคนก็ยอมรับ
อือฮึ
ความถูกต้องดีงามในที่นี้ก็คือธรรมาธิปไตย
ครับ
ก็คือความถูกต้องความเป็นธรรม ความที่ไม่ต้องไปฝืนใจใครความไม่ละเมิดใครต่างๆความจริงมันสูงกว่าประชาธิปไตยอีก ไอ้ธรรมาธิปไตยเนี่ยคือสิ่งที่ดีที่สุดในโลกแต่ว่ามันไม่ค่อยจะมี เพราะฉะนั้น ความจริงและหลักการปกครองเนี่ยแม้แต่พระมหากษัตริย์พระองค์เดียวปกครองเนี่ย ก็เป็นสิ่งที่อาจจะดีกว่าประชาธิปไตยที่แบบพวกมากลากไป
ครับ
ปาพาไปลงเหวถ้าหากว่าการปกครองโดยพระมหากษัตริย์นั้นเป็นธรรมาธิปไตย ปกครองแผ่นดินโดยธรรมก็คือเอาความดีงาม